สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Bucket.lizt ผมอีกครั้งนะครับผมในช่วง Urban Witch นะครับผมหรือว่าแม่มดเมืองนั่นเองแล้วก็แน่นอนว่าจะเป็นการเล่าเรื่องผีๆจากประสบการณ์ตรงของผมอีกเช่นเคยนะครับผมอันนี้เป็น EP 5 นะทุกคนนะ ครับผมก็ประมาณนั้น เรื่องที่จะมาเล่า ให้ทุกคนฟังก็คือเป็นช่วงมัธยมปลายนะครับผมเพราะตอนก่อนหน้านี้เป็นตอนที่ ได้ฟังเรื่องผีกับเพื่อนสนิทนะวันนี้ก็จะเป็น ตอนเจอเจ้าที่ของโรงเรียนนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าตัวใหญ่มาก เอาล่ะครับทำไมถึงเป็นตัวใหญ่มากมา รับฟังกันเลยทุกคนนั่นก็คือวันนั้นเป็นตอนกลางวัน ผมส่วนใหญ่ประสบการณ์ผมจะได้เจอตอนกลางวันเยอะกว่าตอนกลางคืนอีกนะบางทีช่วงตอนกลางวันนะครับทุกคน ตอนนั้นผมกำลังนั่งเรียนอยู่แต่ว่าวิชาอะไรผมจำไม่ได้แล้วที่โรงเรียนเลยซึ่งตอนนั้นน่ะตึกของผมอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าโรงเรียนของผมมันจะหันหน้าออก ถนนใหญ่ถนนใหญ่ อยู่หน้าโรงเรียนเลยนะครับผมแล้วก็โรงเรียนจะเป็นแบบเป็นยาวเป็นรูปตัว L ไปข้างๆแบบนี้แล้วก็ข้างๆโรงเรียนก็จะมีคลองเล็กๆนะครับประมาณนั้นแล้วก็ ระหว่างโรงเรียนกับกำแพงอ่ะมันก็จะแบบมีช่องว่างตรงนั้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเป็นที่ทิ้งขยะที่ทิ้งขยะของโรงเรียนแล้วก็จะมีต้นไม้เต็มไปหมดเลยต้นไม้ใหญ่ด้วยต้นไม้เล็กเต็มไปหมดเลย แล้วห้องที่ผมนั่งอยู่ก็คือ จะเป็นห้องที่จะมีกระจก จะมีหน้าต่างนะครับผมซึ่งถ้าเกิดมองออกไปก็จะเห็นคลองแล้วก็เห็นถนนอีกถนนใหญ่อีกฝั่งหนึ่งนะครับประมาณนั้น วันนั้นผมนั่งเรียนอยู่ตอนกลางวันอย่างที่เล่าไปแล้วว่าจำไม่ได้ว่าวิชาอะไร แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรด้วยตอนนั้นก็นั่งเรียนปกติเหมือนอาจารย์เขาก็ปล่อยให้คุยกันทำงานกลุ่มอะไรประมาณนี้ จู่ๆครับผมก็เห็น งู ถ้าตอนนั้นจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นงูหลามทองครับผมเป็นงูหลามที่แบบตัวสีเหลืองทองขนาดใหญ่แบบ คือตอนนั้นผมอยู่ช่วงประมาณม.ต้นนะ ก็จำได้ว่ามันตัวใหญ่มากทุกคนคือขนาดของมันคือตัวใหญ่เท่ากับตัวผมเลยตอนนั้นน่ะ คือถ้าเกิดเป็นตอนนี้ก็คงแบบ ขนาดนี้ได้เลยทุกคนคือแบบใหญ่มากอ่ะคือแบบ ใหญ่มากๆอ่ะ คือ เอาง่ายๆว่าขนาดเท่ากับขนาดความใหญ่ของเขาตอนนั้นที่ในสายตาของ เด็กม.ต้นอย่างผมนะครับ ก็ประมาณแบบหนังเรื่องอนาคอนดาเลยทุกคนประมาณนั้นเลยนะแต่ความยาวไม่เท่ากันนะ แค่ความใหญ่เฉยๆทุกคนประมาณนั้นแต่อาจจะเล็กกว่านิดนึงอะไรอย่างนี้ แล้วก็เขาก็ได้เลื้อยขึ้นมา จากตรงไหนอะผมไม่ทราบเหมือนกันเพราะตอนนั้นน่ะห้องนั้นน่ะมันอยู่บนชั้นประมาณชั้น3ผมก็สามารถเอื้อมลงไป แบบว่าไม่สามารถชะโงกลงไปได้เนาะเพราะว่า จากหน้าต่างลงไปทุกคนมันก็จะเหมือนแบบมีพื้นให้เดินได้คล้ายๆแบบระเบียงแต่ไม่ใช่ระเบียงนะทุกคนครับเพราะมันไม่มีที่กั้น มันเป็นแบบแค่แบบเป็นพื้นต่อยาวเฉยๆเหมือนนักเรียนตกลงไปหรือว่าแบบถ้าเกิดมีของตกลงไปก็น่าจะลงไปเก็บได้อะไรประมาณนั้นทุกคน ผมก็เลยไม่สามารถ ชะเง้อมองลงไปได้ว่าแบบเอ๊ะมาจากตรงไหนนะแต่ที่เห็นก็คือเขาค่อยๆเลื้อยขึ้นมาบน ต้นไม้ต้นหนึ่งที่มีค่อนข้างมีขนาดใหญ่ ขนาดของเขาก็เล็กกว่าต้นไม้ต้นนั้นนิดเดียวเอง ประมาณนั้นทุกคน แล้วที่ผมเห็นน่ะ ผมไม่เห็น หางหรือไม่เห็นหัวด้วยซ้ำนะแต่เห็นแค่ตัวเขาเลื้อยพาดอยู่บนต้นไม้ประมาณนั้นผมก็แบบเฮ้ยตกใจทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้อะไรอย่างนี้แต่ความรู้สึกตอนนั้นที่มองอ่ะ รู้เลยว่านั่นไม่ใช่งูปกติธรรมดาแน่ๆเพราะว่าหนึ่งคือโรงเรียนนี้อยู่ในกรุงเทพบ้านผมอยู่ในกรุงเทพทุกคน มันไม่สามารถมีงูตัวใหญ่ขนาดนี้มาได้ต่อให้เป็นยุคโบราณก็เถอะ ก็ไม่ได้โบราณขนาดนั้นแค่10 กว่าปีทุกคนตอนนั้นก็มีไฟฟ้ามีทุกอย่างแล้วเนาะตอนเทคโนโลยีมันจะไม่ได้ไปไกลมากแต่ว่า งูขนาดใหญ่ขนาดนั้นมันต้องอยู่ในป่าดงดิบลึกมากอะทุกคนมันไม่ใช่มันอยู่แบบในตึกขนาดเนี้ย ความรู้สึกตอนนั้นของผมก็คือรู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่แล้ว มาจากไหนก่อนทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้ แต่ผมก็ไม่ได้เรียกให้เพื่อนได้ดูนะครับก็แค่แบบผมก็แค่มอง แล้วก็แค่รู้สึกว่า เขาไม่ได้มาทำร้ายใครนี่นะเขาก็แค่ผ่านทางเฉยๆแล้วที่ผมรู้สึกก็คืออีกอย่างหนึ่งอย่างที่เล่าไปแล้วก็คือไม่ใช่งูปกติธรรมดาแน่ๆรู้สึกด้วยซ้ำว่า เป็นวิญญาณหรือเปล่านะหรือเป็นงูเจ้าที่หรือเปล่านะเพราะว่าตั้งแต่เด็กๆแล้วอะผมเป็นคนที่ชอบ ฟังเรื่องผีมากๆเลยแล้วก็ชอบแบบ พอโตขึ้นมาหน่อยช่วงมัธยมต้นมัธยมปลายอะไรอย่างเงี้ยผมก็ชอบที่จะแบบ เรียกว่าลองของก็ได้นะครับช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่แบบว่าผีเหรียญผีถ้วยแก้วแล้วก็แบบว่าการเล่นผีปากกาหรือว่า Angel อะไรที่เขาเรียกกันน่ะ ค่อนข้างเป็นกระแสมากๆเลยดังมากๆเลยในช่วงนั้นนะที่จะจับปากกาอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็แบบจับหลายๆคนเนอะแล้วก็แบบ นั่นแหละครับก็ช่วงนั้น การเล่นลองของแบบผีแบบนี้มันค่อนข้างที่จะ เป็นกระแสฮิตมากในช่วงนั้น ก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบ และส่วนตัวผมก็ได้รับฟังเรื่องผีเจ้าที่อะไรอย่างนี้มาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันก็เลยทำให้รู้ว่าแบบอ๋อแน่นอนว่าจะน่าจะเป็นผีเจ้าที่ละมั้งอะไรอย่างนี้ผมก็เลยไม่ได้เอะใจอะไร แล้วก็เหมือนเพื่อนก็ดึงสติผมกลับไป ก็เรียกผม ผมก็หันไปตอบเพื่อนแล้วพอหันกลับมาทีหนึ่งก็ไม่อยู่แล้ว ผมก็เลยว่ามั่นใจได้แน่นอนว่าอันนั้นคือ ผีเจ้าที่น่าจะเป็นเจ้าที่นะครับผมขอไม่เรียกผีแล้วกันนะขอเรียกว่าเป็นวิญญาณของเจ้าที่ ประมาณนั้นแหละครับก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรทุกคนเพียงแต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์เนาะแล้วก็คราวหน้าผมจะมาเล่าเรื่องอะไรอีกก็ รบกวนทุกคนคอยติดตามชมกันนะครับ